ยังไม่ยังไม่ได้สอนนะ
รูปสระมี ยี่สิบเอ็ด รูปกับชื่อของสระ
อืม
ชื่อของสระที่เราจะรู้กันในชั่วโมงนี้นะคะในคลิปนี้
ไม่รู้ไปถามหมอ เธอต้องไปถามนะจ๊ะ
ซึ่ง อ่าเล่นดูเลยนะคะ
ไม่ใช่
ก็จะมีไม้หน้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม้โอ ไม้ม้วน ไม้มาลาย
จับหัวได้ไหมเออเออ
มีไม้หันอากาศ หรือไม้ผาด
ไม่หรอกแต่แบบ
ไม้เตคูพินอิหรือพินทุอิ
ยศเนี่ย ยิ้มให้ยิ้มให้ดูหน่อยนะ
ฝนทอง มีฟันหนู มีนะหรือขหิต หรือหยาดน้ำค้างมีวิสัญชนี
อารมณ์ดีเจ๊อารมณ์ดี
มีลากข้าง แล้วก็ มีตัวอ่ามีตีนเหยียดนะคะ เนี่ย ตีนเหยียด ตีนคู ตัวอ ตัววอ ตัวยอ แล้วก็ตัวรื้อ ตัวรือ ตัวลื้อ ตัวลือ นะคะ อันนี้คือชื่อของสระ ในภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงสระกับชื่อนี่มันต่างกันเลยนะคะ สระในภาษาไทย ก็จะมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียงนะคะ ในนี้พิมพ์ผิดไปนะคะ แล้วก็ อ่ะก็จะแบ่งออกเป็นสระเดี่ยว เก้า เสียง สระสระเดี่ยว สิบแปด เสียง เป็นแบ่งเป็นเสียงสั้น เก้า เสียง เสียงยาว เก้า เสียง สระผสมก็เช่นกัน ต้องเป็น หก เสียงนะคะ เพราะมันจะเป็นเสียงคู่กัน อันนี้พิมพ์ผิดเหมือนกัน สระเดี่ยวนี่มาดูนะคะ สระเดี่ยวของเรา ก็คืออะกับอา สระอะเป็นเสียงสั้น สระอาเป็นเสียงยาว อีเสียงสั้น อีเสียงยาว อึเสียงสั้น อือเสียงยาวนะคะ สระอือ นักเรียนไม่ต้องเขียนออ่างไปด้วยนะคะ เราจะเขียนออ่างก็ต่อเมื่อมันใช้ ผสมคำแล้ว แต่ถ้าสระ อือเฉยๆเนี่ยมันก็จะไม่มีออ่างนะคะ ต่อไปสระเดี่ยว อุอู เอเอ แอแอ โอโอ ออเออเออ ส่วนสระผสมนะคะ มันจะมีทั้งหมดแปดเสียงด้วยกัน คือเอีย เอีย เอือ เอือ แล้วก็อัวอัว อันนี้นำเสนอเฉพาะเสียงยาวนะคะ เสียงสั้นไม่มีนะคะ ทั้งหมดสระผสมของเราก็จะมีทั้งหมด หก เสียงด้วยกันนะคะ อ่ะ ก็จะมีใบงานนะคะ ให้นักเรียนเติม พยัญชนะในช่องว่าง นะคะ เติมลงไปในนี้นะคะนักเรียนดูไปเดี๋ยวมีเฉลย เติมพยัญชนะที่ขาดหายไปในช่องว่าง เติมสระที่ขาดหายไปในช่องว่างนะคะ ทบทวนสระ ต่อไปก็จะเป็นแยกสระเสียงสั้นและเสียงยาว อ่ะดูเฉลยกันเลยนะคะ อ่ะส่วนที่หายไป ก็คือกอไก่ขอไข่แล้วก็ขอขวด คอควายคอคน คอระฆังนะคะชอช้างแล้วซอโซ่ชอเชอ ยอหญิงแล้วก็ดอชดาตอปะตักถอฐานทนมโททอผู้เท่า ต่อเต่าแล้วก็ถอถุง อ่าผอพึ่งแล้วก็ฝอฝา ฟอฟันแล้วก็พอสำเภา วอแหวนแล้วก็สอสอสลาสอฤษีสอเสือ ส่วนสระ ในนี้เป็นสระ ที่เรียนไปเมื่อตะกี้นะคะก็คือ สระ เดี่ยวและสระผสม อ่าเอ แล้วก็เอ แอแล้วแอโอแล้วโออแล้วอ เออแล้วเออ นะคะแล้วก็เอีย เอือ อัว แล้วก็เอามาใส่ตารางนะคะว่าสระเสียงสั้นเสียงยาว อ่าสรุปบทเรียนก็คือ พยัญชนะไทยจะมีสี่สิบสี่ตัวนะคะ ข้อผิดพลาดก็คือสระมียี่สิบเอ็ดรูปแต่เสียงมีสามสิบสองเสียง สระเดี่ยว มี สระเดี่ยวเสียงสั้นเก้าสระเดี่ยวเสียงยาวเก้ารวมเป็นสิบแปด ส่วนสระผสมมีหกเสียงนะคะอันนี้ อันนี้ผิดไปนิดนึงนะคะ มันต้องมีทั้งหมดหกเสียงด้วยกัน นะคะนักเรียนอันนี้เป็นการทบทวนสำหรับคนที่เรียนเมื่อเช้าสำหรับคนที่ไม่เข้าเรียนนักเรียนก็ดูอันนี้เพื่อเป็นการศึกษาหาความรู้ต่อไปนะคะ